MOU ไทยสหรัฐนะว่าด้วยแร่ธาตุที่สำคัญนะหรือ rare earth ประเทศไทยนะและสหรัฐอเมริกานะได้ทำการตกลงนะร่วมกันพัฒนาห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญนะอย่าง rare earth นะฮะเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ โดยนะฮะ MOU ฉบับนี้นะมีชื่อเต็มว่าบันทึกความเข้าใจความร่วมมือในการพัฒนาความหลากหลายของห่วงโซ่อุปทานของแร่ธาตุที่มีความสำคัญในระดับโลกและการส่งเสริมการลงทุนโดยได้ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีนะครับเป้าหมายหลักๆนะในการผนึกกำลังด้านทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งแร่ธาตุหายากนะที่เรียกว่า rare earth นะครับโดยวัตถุประสงค์นะของ MOU นี้หนึ่งก็คือสร้างนะความมั่นคงในห่วงโซ่อุปทานโดยมุ่งเน้นนะการสร้างแหล่งวัตถุดิบแร่ธาตุสำคัญที่มั่นคงเชื่อถือได้และหลากหลายให้กับตลาดโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะคู่สัญญานะสหรัฐอเมริกาและสองเป็นการยกระดับนะอุตสาหกรรมของไทยโดยไทยเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนนะจากการที่เราเนี่ยส่งออกแต่วัตถุดิบขั้นต้นอย่างเดียวไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมการแปรรูปวัตถุดิบและการกลั่นนะครับการ purify ภายในประเทศเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มเติมนะดีกว่าการส่งแร่ดิบๆไป สามนะฮะการส่งเสริมการค้าและการลงทุนนะครับโดยเปิดโอกาสให้มีการลงทุนในทุกขั้นตอนนะตั้งแต่การสำรวจการสกัดการแปรรูปการรีไซเคิลและการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยใน MOU นี้นะมีข้อดีข้อเสียอะไรกันยังไงนะครับเราก็จะได้องค์ความรู้นะมีความสามารถในการวิเคราะห์ศักยภาพแร่ธาตุภายในประเทศไทยในเรื่องของการลงทุนนะครับสหรัฐเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าเขาเนี่ยจะเป็นเจ้าแรกๆนะที่มีโอกาสได้เข้ามาลงทุนนะในโครงการแร่ธาตุสำคัญของไทยนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องราวของการร่วมมือนะตั้งมาตรฐานนะของการกำหนดราคาขั้นต่ำนะเพื่อสร้างเสถียรภาพในการซื้อขายแลกเปลี่ยนแร่ธาตุนะครับและก็จะมีเรื่องราวของเรื่องทางกฎระเบียบการปรับปรุงกระบวนการการขออนุญาตนะให้มีมาตรฐานมีแบบแผนและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและก็จะมีเรื่องของการพิจารณาการยับยั้งขายสินแร่ธาตุสำคัญบางประเภทหากพิจารณาแล้วว่าเป็นเหตุผลด้านความมั่นคงของชาตินอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องราวของการแจ้งข้อมูลการเปิดประมูลหรือโครงการต่างๆให้แก่กันและกันให้ทราบโดยเร็วที่สุดเพื่อให้บริษัทของแต่ละฝ่ายเนี่ยมีโอกาสเนี่ยแลกเปลี่ยนการลงทุนซึ่งกันและกันโดย MOU นี้นะครับมีผลบังคับใช้ทันทีในวันที่ลงนามก็คือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะและสามารถที่จะขอยุติความร่วมมือได้ทุกเมื่อเพียงแค่ทำหนังสือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะแล้วคุณผู้ชมคิดว่า MOU ที่เราลงนามไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าเราได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรเราจะได้ประโยชน์หรือสหรัฐจะได้ประโยชน์มากกว่ากันนะก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้